ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไหร่
ขอโทษนะ เห็นผู้หญิงตาโตตัวเล็ก เสียงแหลมๆบ้างไหม
รับอะไรดีคะ
ไม่ใช่
ของสามเหมือนเดิมนะครับพี่สมนึก
เฮ้ยน้อง
ครับ
เห็นผู้หญิงตาโตตัวเล็กเสียงแหลมไหม
นี่ไงครับ
ไม่ใช่
คล้ายๆแบบนี้แหละแต่ตาตีกว่าดูโตกว่าผมยาวกว่าและสวยกว่านี้ด้วย
อ้าว
อ๋อ คุณน้ำฟ้าครับ
สวยเท่ากันต่างหาก พี่ฟ้าไม่อยู่ไปจัดของมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
มาเอาเงิน
พูดจาดีๆก็ได้มั้ง มาเอาเงิน
เอาเงินอะไรอะคะ
โธ่รู้ดีกว่าพี่คุยมาเสียเวลาพี่
ใจเย็นๆก็เงินที่ขโมยมาไง
ฮะ
ขโมย
เป็นไงคะน้องกวิน
คุณธิดาก็อยู่ในนั้นด้วยเหรอครับ
อยู่เป็นคนแรกเลยค่ะของที่ร้านเต็มก็เลยเอามาฝากไว้ที่นี่
งั้นของพวกนี้ก็ของร้านคุณนิดาเหรอคะ
เป็นไงบ้างคะเร็วหน่อยนะคะคุณนิดาต้องรีบกลับร้านนะคะ
เหลือประมาณ40กว่าดอกได้อะครับ
ฮะ
ถ้านายไม่เชียร์น้องพะแนงนะเรื่องก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เพราะเธอนั่นแหละชอบทำเป็นเรื่องใหญ่
กริดก็ไม่น่ามาหลบที่นี่แหละ
เอ้าแต่ไอติมเป็นคนปิดประตูนะครับ
ก็นายว่าฉันก่อนอ่ะ
โอ๊ยพอเถอะค่ะไม่มีใครผิดทั้งนั้นละค่ะ
ความผิดเธอแหละ
เอ้า
นี่ปล่อยให้ลูกบิดเสียได้ไงอ่ะ
แต่ฟ้าเพิ่งเปลี่ยนไปเองนะคะ โอเคค่ะโอเค เราจะไม่โทษกันค่ะเราจะช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหา
ความผิดเธอชัด
ๆใช่ไม่ดูแลเลย
กวินเร่งมือหน่อยสิ
พี่กวินช่วยไอติมด้วยค่ะ
คุณนิดาครับ จะขายของไหมครับ ไม่ขายอ่านแล้วนะ อ่านเสร็จแล้วไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ อ่านเสร็จแล้วไปนะ นี่ตกลงกูจะขายของไหมเนี่ย เอาไปนะ ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะอ้าว
อ้าวคุณละนองคิดตังค์ด้วยค่ะ
เดี๋ยว ไม่ใช่เจ้าของร้านครับ
รู้ค่ะแต่แหมแอบมาเป็นกิ๊กกับคุณนิดาเนี่ยก็ไม่บอกนะคะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อุตส่าห์มาทำงานแทนให้กันซะด้วยสวีทจังเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
ได้ข่าวว่าแกกิ๊กกับคุณนิดาเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ข่าวมาจากไหน
ก็เมื่อกี้ไงพี่ละเต็มสองรูหูเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น คืออย่างนี้คือคุณนิดาหายไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วทีนี้ฉันก็เลยคิดเงินมั่วๆแทนน่ะลูกค้าเลยเข้าใจผิดนี่ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาอีกนะฉันแจกฟรีแล้วนะ
ฟรีเหรอคะเอาเลยพี่เอาอะไรใส่อีกเร็วเอามา
ล้อเล่นของคุณนิดาเขา
อันนั้นนั่นน่ หวงของแทนกันซะด้วยแต่เอง
กุ๊กกิ๊กแต่เอง
ไม่ใช่อย่างนั้น
เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าครับ
ผู้หญิงคนนั้นเอาเงินเราไป
ไม่จริงอ่ะพี่ฟ้าไม่ใช่ขโมย
ถ้าเขาไม่ใช่ขโมยก็ไปตามเขามาสิ
พี่พูดอย่างเงี้ยคุณได้เงินคืนหรอก ไปตามเขามาตรงนี้ไม่งั้นโดน
ไม่ตามถ้าเกิดพวกพี่ไม่ออกไปนะฝนจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เอาดิ เรียกเลย เรียกดิ ไงจะตามไหม ฮะ
เดี๋ยวตามให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะ พี่ฟ้านี่พี่ฟ้าได้ไปขโมยเงินใครเขามาหรือเปล่าอ่ะ บอกว่าเขาจะจับพี่ฟ้าอย่างเดียวเลยอ่ะ ฮะอยู่หน้าปากซอยเฮ้ยดีเลยงั้นพี่ฟ้าหนีไปเลยนะหนีไปเลย
เฮ้ยไอ้เจี๊ยบปากซอยเว้ย
ขอเบอร์ช่างทำกุญแจหน่อยสิ
ทำไมเหรอคะ
ฟ้าติดอยู่ในห้องเก็บของ
อยู่ข้างหลังเคาน์เตอร์นั่นแหละค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เดี๋ยว
ทำไมปากซอยมีห้องเก็บของล่ะ
โอ้พี่มันหลอกเราไง
งั้นตามไปหนุ่มนั้นไป
อย่าครับ เฮ้ยอยากมีเรื่องเหรอวะฮะ
พี่กวินช่วย
ไม่ต้องช่วยหรอกฝนพี่แค่มาหยิบไขควงเฉยๆนี่เราดูแลลูกค้าไปเถอะ
พี่กวิน
ตามไปหนุ่มนั้นไปเร็ว
โอ้โหพี่ตามไงพี่ไอ้หน้าหล่อวิ่งเร็วเชียวไม่ทันนั่นแหละ
งั้นเอางี้ พวกน้องอ่ะไปตามผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่เดี๋ยวนี้
ไป คนเดียว อีกคนอยู่ที่นี่เป็นตัวประกัน
พี่อยู่นี่เองฝนไปเถอะ
ฝนอยู่นี่เองพี่สามไปเถอะ
พี่อยู่เอง
ฝนอยู่เอง
โอ้ยตาลายอยู่ทั้งคู่นั่นแหละ นั่น
ช่วยด้วย เฮ้ย
นี่คุณนิดาคิดไปเอง หรือว่าอากาศในนี้มันน้อยลง
ไม่นี่ค่ะ
ถ้าเราติดอยู่ในนี้อีกสักครึ่งชั่วโมง เราต้องตายแน่
ไม่นะคะ ฟ้าเคยติดอยู่ในนี้ตั้งนานอ่ะ ก็ยังหายใจได้สบายอยู่เลยนะคะ
ๆเฮ้ย แต่นี่เราติดกันอยู่กี่คน แล้วแต่ละคนน่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ หมายถึงกริดจ้ะ
ที่น่าห่วงคือเราจะประทังชีวิตกันยังไงมากกว่าค่ะ ไม่มีอะไรที่กินได้เลย
จะกลัวทำไม ก็เอาที่สะสมในตัวมาใช้ดิ3 ปีไม่ตายหรอก
นายได้ไปเร็วกว่าที่คิดแน่ ไม่ใช่เพราะอดอาหารแล้วนะ
โอ้ยขอบคุณครับคุณนิดา
เราต้อง save พลังงานค่ะ คุณนิดาว่าในนี้ต้องมีอาหารแน่ๆ อาหาร อาหาร
ระวังหน่อยนะคะ ว่าจะเจออย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหาร
ขนมก็ได้
ตุ๊กแกค่ะ
ฮะ ตุ๊กแก
ผมโทรไปตามช่างแล้วนะครับ อีก นานแหละกว่าจะมา
โอ้โห อยู่ไอ้นี้ก็แย่จะตายอยู่แล้ว นี่จึงมีตุ๊กแกอีกเหรอ
โอ้ย ตัวนั้นมันเริ่มเทิมกูตุ๊กแก
นายไม่กลัวเหรอไง ตุ๊กแกเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ขนมเปลือกส้ม
โอ้ย ไม่ได้เรื่อง
เป็นเพื่อนเสมอ ผูกพันด้วยใจเพราะ